สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับกาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวาน ซึ่งเป็นหนึ่งในวรรณกรรมที่สะท้อนถึงความงดงาม และศิลปวัฒนธรรมของไทย ผ่านการบรรยายถึงอาหารไทย ที่มีเอกลักษณ์และรสชาติที่เป็นที่รู้จัก ในการสร้างสรรค์กาพย์นี้ นักเขียนได้นำเสนอความงามและความประณีตของอาหารไทยได้อย่างชัดเจน เรามาเริ่มต้นการสำรวจโลกของกาพย์เห่กันค่ะ กาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวาน ผู้แต่ง แต่งโดยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สอง ลักษณะคำประพันธ์ กาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวาน แต่งเป็นกาพย์เห่ ประกอบด้วยโคลงสี่สุภาพ และกาพย์ยานีสิบเอ็ด โดยมีโคลงสี่สุภาพหนึ่งบทเป็นบทนำหรือบทขึ้นต้น แล้วแต่งด้วยกาพย์ยานีสิบเอ็ดอีกหลายบท ให้มีเนื้อหาสอดคล้องและสัมพันธ์กับโคลงบทนำ วัตถุประสงค์ในการแต่ง หนึ่ง เพื่อทรงชมฝีพระหัตถ์สมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินี สอง เพื่อใช้เป็นบทเห่เรือเสด็จประพาสส่วนพระองค์ เนื้อเรื่อง กาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวาน กล่าวถึงลักษณะเด่นของอาหารไทยโบราณชนิดต่างๆ ซึ่งสะท้อนถึงความประณีตในวัฒนธรรมด้านอาหารของคนไทย โดยพระราชนิพนธ์เชื่อมโยงอาหารกับนางผู้เป็นที่รักอย่างกลมกลืน ผู้อ่านจึงได้ความรู้ด้านเรื่องอาหาร พร้อมกับความเพลิดเพลินจากบทประพันธ์ สาระสำคัญของเรื่อง กาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวาน พระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่สอง เป็นวรรณคดีที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับประเพณี มีเนื้อความพรรณนา อาหารคาวและอาหารหวานดังนี้ หนึ่ง เครื่องคาวที่ปรากฏในคำประพันธ์ได้แก่ มัสมั่น ยำใหญ่ ตับเหล็กลวก หมูแนม ก้อยกุ้ง แกงเทโพ แกงขม ข้าวหุง แกงคั่วส้ม พล่าเนื้อ ล่าเตียง น้ำยา รุ่ม รังนก ไตปลา และแซงว่า สอง เครื่องหวานที่ปรากฏในคำประพันธ์ได้แก่ ข้าวเหนียวสังขยา ซ่าริม ลำเจียก มัสกอต ลุตตี่ ขนมจีบ ขนมเทียน ทองหยิบ ขนมผิง รังไร ทองหยอด ทองม้วน จ่ามงกุฎ บัวลอย ช่อม่วง และฝอยทอง กาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวาน มีลักษณะเป็นนิราศกล่าวคือ มีการคร่ำครวญถึงนางอันเป็นที่รัก และกาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวาน เป็นบทประพันธ์ที่นักวรรณคดีนิยมกันว่า เป็นวรรณคดีบริสุทธิ์ คือเพ่งเล็งความงดงามไพเราะยิ่งกว่าอย่างอื่น โคลงสี่สุภาพ
แกงไก่มัสมั่นเนื้อ นพคุณพี่เอ๋ย หอมยี่หร่ารสฉุนเฉียบร้อน ชายใดบริโภคพุน พิศวาสวังนา แรงอยากยอหัดคอน อกให้ หวนแสวง
กาพย์ยานีสิบเอ็ด
มัสมั่นแกงแก้วตา หอมยี่หร่ารสร้อนแรง ชายใด ได้กลืนแกง แรงอยากให้ไฟฟันหาง ยำใหญ่ใส่สารพัด วางจานจัด หลายเหลือตรา รสดีด้วยน้ำปลางญี่ปุ่นลำยำยวนใจ ตับเหล็ก ลวกหล่อนต้ม เจือน้ำส้ม โรยพริกไทย โอชาจะหาไหน ไม่มีเทียบเปรียบมือนางหมูแหนมแหลมเลิศรส พร้อมพริกสด ใบทองล้าง พิษห่อเห็นรางสางห่างห่อหวนป่วนใจโหย ก้อยกุ้ง ปรุงประทิน วางถึงลิ้นสิ้นแดโดยรสทิพย์ยอบมาโปรย ลือจะเปรียบเทียบทันควัน สังขยาหน้าไข่คุณเคยมีแกมกับข้าวเหนียวสี โศกยอม เป็นในนำว่าทิ้งสมรแม่ มาแม่ แถลงว่าโศกเสมอพร้อมเพียบแอ อกอ่อน สังขยาหน้าตั้งไข่ ข้าวเหนียวใส สีโศกแสดงเป็นใน ไม่เคลือบแคลงแจ้งว่าเจ้า เศร้าโศกเหลือง สาริม ลิมหวานลำ แทรกใส่น้ำกะทิเจือ วิตก อกแห้งเครื่อง ได้เสพริม พิมเสนโรย ลำเจียก ชื่อขนม นึกชมชม หอมชวนโชย ไกลกลิ่น ดินแดโดย โหยให้หา บุงางาม มัดสกอด กอดอย่างไร น่าสงสัย ใครขอทำกอดเคล้น จะเห็นความ ขนมนาม นี้ยังแคลง ลุตตี นี้น่าชม แผ่แผ่นกลม เพียงแผ่นแพง โอชา หน้าไก่แกง แคลงของแขก แปลกกลิ่นอาย
คุณค่าของเรื่อง คุณค่าของกาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวานนี้ อยู่ที่ความไพเราะและความคมคายของบทเปรียบเทียบในการพรรณนา ที่ทำให้ผู้อ่านเกิดจินตภาพ รูปลักษณ์ กลิ่น สี ของอาหารได้อย่างชัดเจน และมีการเล่าเรื่องราวไว้มากมาย ทั้งวัฒนธรรม ประเพณี วิถีชีวิต และสภาพบ้านเมือง ทำให้ภูมิใจในเอกลักษณ์ของอาหารไทย ที่มีความงดงามวิจิตร ละเอียดอ่อน และพิถีพิถันในทุกขั้นตอนการทำ เป็นแบบอย่างที่ดีที่ผู้หญิงไทยในปัจจุบันควรยึดถือและตระหนักถึงความสำคัญของเสน่ห์ปลายจวัก ในการสำรวจกาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวานวันนี้ เราได้เห็นถึงความงดงามของอาหารไทยที่ถูกถ่ายทอดผ่านวรรณกรรม การเชื่อมโยงระหว่างศิลปะและการกินนี้ไม่เพียงแต่เป็นการเฉลิมฉลองวัฒนธรรมไทย แต่ยังเป็นการสื่อสารถึงความรักและความเอาใจใส่ในทุกๆจาน มาหวงแหนและส่งต่อความรู้สึกนี้ให้ถึงคนรุ่นหลังกันเถอะค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางในวันนี้ สวัสดีค่ะ